เคยสังเกตไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องเจอผู้คนมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่บ้าน หรือแม้แต่ในโลกของออนไลน์ บางทีเราก็แค่ไถฟีด Facebook อยู่ดีๆ ก็เจอโพสต์ที่เต็มไปด้วยเรื่องลบๆ หรือข้อความที่แขวะคนนู้นทีคนนี้ทีไปทั่วใช่ไหมคะ ทั้งๆที่โพสต์เหล่านั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย แต่พอเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันทีหรือบางครั้งเราเจอคนรู้จักที่เดินเข้ามาหาเรา แล้วเรารู้สึกอยากจะเดินหนี ไม่อยากคุยด้วยเลย เพราะว่าเรารู้ว่าบทสนทนาที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น อาจจะทำให้เราเหนื่อยใจ เสียเวลา หรือว่ารู้สึกหมดพลังโดยไม่มีสาเหตุใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ล่ะค่ะ ที่เราเรียกว่าคน Toxic ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นนะคะ แต่เป็นเรื่องของการปกป้องหัวใจเราเอง เพราะถ้าเราปล่อยให้พลังงานลบเหล่านี้เข้ามาทำร้ายจิตใจเราเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วคนที่เจ็บปวดก็คือตัวเราเอง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเมื่อเราต้องเจอคนแบบนี้เนี่ย เราจะรับมือยังไงดี เพื่อที่จะไม่ให้ใจเราบอบช้ำไปมากกว่านี้ค่ะ เรามาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ วิธีแรกเลยก็คือ หนึ่ง รู้เท่าทันไม่เก็บมาใส่ใจ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดในการรับมือกับคน Toxic ก็คือการรู้เท่าทันค่ะการรู้เท่าทันในที่นี้ไม่ใช่แค่การรู้ว่าใครคือคน Toxic นะคะ แต่คือการที่เราสามารถมองเห็นรูปแบบพฤติกรรมของเขาได้อย่างชัดเจน เหมือนกับว่าเรามีไฟเตือนภัยในใจอะค่ะ ที่จะสว่างขึ้นเมื่อเรากำลังจะเข้าไปในสถานการณ์ที่เป็นพิษ ซึ่งคน Toxic เนี่ยมักจะแสดงพฤติกรรมซ้ำๆกันค่ะ เช่น ชอบพูดจาดูถูกคนอื่น บ่นเรื่องเดิมๆ ไม่จบไม่สิ้นสักที หรือชอบเล่นบทเป็นเหยื่อเพื่อเรียกร้องความสนใจ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกแย่เพราะคิดว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือทำไมเขาถึงพูดกับฉันแบบนี้ แต่ขอให้คุณจำไว้เสมอนะคะว่าพฤติกรรม Toxic ของเขามาจากปัญหาภายในของเขาเอง ไม่ใช่เพราะคุณ ลองนึกภาพคนที่มีความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองสิคะ บางครั้งพวกเขาอาจจะต้องวิจารณ์ หรือดูถูกคนอื่นเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า หรือบางคนอาจจะชอบดราม่าตลอดเวลา เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้พวกเขาได้รับความสนใจจากคนรอบข้าง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าอะไรเลยค่ะ แต่มันสะท้อนถึงความเจ็บปวดที่พวกเขากำลังแบกรับอยู่ต่างหาก หากคุณหลงไปโกรธ ไปเสียใจ หรือรู้สึกแย่ตามคำพูดของพวกเขา นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังดึงพลังงานลบที่พวกเขาปล่อยออกมา เข้ามาในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่เราเปิดประตูบ้านต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่ามีพลังงานลบจากใครบางคนเข้ามา ให้รีบตั้งสติก่อนเลยค่ะ และเตือนตัวเองว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน ซึ่งการไม่เก็บมาใส่ใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ที่จะทำได้ทันที แต่มันเป็นทักษะที่เราจะต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งมีเทคนิคดังนี้นะคะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือหยุดและสังเกต เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับคน Toxic ที่กำลังปล่อยพลังงานลบออกมา ลองหยุดและสังเกตอารมณ์ของตัวเองดูนะคะว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกโกรธไหม ฉันกำลังรู้สึกเสียใจหรือเปล่า จากนั้นให้ลองสังเกตพฤติกรรมของเขา เขากำลังพูดจาดูถูกคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขาพยายามจะทำให้ฉันรู้สึกแย่ใช่ไหม การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีระยะห่างจากอารมณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และสามารถมองเห็นสถานการณ์ได้อย่างเป็นกลางมากขึ้นค่ะ เทคนิคที่สอง ใช้คำพูดในใจเพื่อสร้างเกราะป้องกัน คือในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าพลังงานลบกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณเนี่ย ลองพูดประโยคสั้นๆในใจเพื่อเตือนตัวเองดูสิคะ เช่น นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน เขาไม่ได้โกรธฉัน แต่เขามีปัญหาภายในใจ ฉันเลือกที่จะไม่รับพลังงานลบนี้ การใช้คำพูดเหล่านี้ซ้ำๆเนี่ย จะช่วยสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นขึ้นมาในใจ และช่วยให้คุณรู้สึกไม่เจ็บปวดจากคำพูดของคนอื่นได้ง่ายค่ะ เทคนิคที่สาม คือ มองหาความไม่สอดคล้อง คือคนที่ Toxic เนี่ยมักจะมีความคิดแล้วก็การกระทำที่ไม่สอดคล้องกันค่ะ เช่น เขาอาจจะบ่นเรื่องที่คนอื่นไม่ดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีนั้นเสียเองค่ะ เมื่อคุณสังเกตเห็นความไม่สอดคล้องกันนี้ คุณก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณ แต่เป็นปัญหาที่เขากำลังมีอยู่ ในการฝึกรู้เท่าทันแล้วก็ไม่เก็บมาใส่ใจเนี่ย จะช่วยให้คุณสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความรู้สึกของคุณ และอะไรคือความรู้สึกของคนอื่น และทำให้คุณไม่เอาความทุกข์ของคนอื่นมาแบกรับไว้ในใจค่ะ ข้อต่อไปในการรับมือกับคน Toxic ก็คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนค่ะ พอเรารู้เท่าทันแล้วว่าใครคือคน Toxic และพฤติกรรมของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าของเรา สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งขอบเขตค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าขอบเขตมันก็เหมือนกับรั้วที่มองไม่เห็นที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องพื้นที่ส่วนตัวและพลังงานของเราเอง คือถ้าเราไม่มีขอบเขตเลย เราก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งที่ใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อเรามีรั้วแล้ว เราก็จะสามารถควบคุมได้ว่าจะให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของเราได้มากแค่ไหน และในรูปแบบใด การตั้งขอบเขตเนี่ยไม่ได้หมายถึงการใจร้ายนะคะ หรือการตัดขาดความสัมพันธ์แบบทันทีเลยนะคะ แต่เป็นการแสดงความรักต่อตัวเอง และดูแลสุขภาพใจของเราอย่างจริงจังค่ะ แล้วทำไมการตั้งขอบเขตเนี่ยถึงเป็นเรื่องสำคัญล่ะ คือคน Toxic เนี่ยมักจะทำตัวเหมือนนักสำรวจค่ะ คือพวกเขาจะลองกดดันทดสอบ หรือก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณอย่างช้าๆ ถ้าเราไม่เคยบอกพวกเขาเลยว่า อย่าเข้ามาตรงนี้นะ พวกเขาก็จะก้าวล้ำเข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดเราก็จะรู้สึกอึดอัด และไม่มีพื้นที่ที่ให้หายใจได้เลยค่ะ ดังนั้นการตั้งขอบเขตเนี่ย คือการบอกให้คนเหล่านี้รู้ว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน และฉันอนุญาตให้คุณเข้ามาได้แค่ตรงนี้ การตั้งขอบเขตไม่ใช่แค่การคิดในใจนะคะ แต่คือการที่เราสื่อสารออกไปให้ชัดเจนค่ะ และนี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถลองนำไปใช้ได้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ชัดเจนกับตัวเองก่อนว่า ขีดจำกัดของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน ก่อนที่จะไปบอกคนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า ตัวเองยอมรับพฤติกรรมแบบไหนได้บ้าง ลองถามตัวเองว่า ฉันไม่สบายใจที่จะคุยเรื่องอะไร ฉันยอมให้ใครมาวิจารณ์ชีวิตฉันได้ไหม ฉันยอมรับการระบายความโกรธของคนอื่นได้นานแค่ไหน คือเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรคือขีดจำกัดของคุณ คุณก็จะสามารถสื่อสารมันออกไปได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สองคือ สื่อสารขอบเขตด้วยความนิ่งและสุภาพ คือการตั้งขอบเขตเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์เลยนะคะ ลองใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมา แต่ก็ยังคงความสุภาพไว้ เช่น ถ้าเพื่อนร่วมงานชอบบ่นเรื่องหัวหน้า พูดไปเลยค่ะว่า ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันไม่สะดวกคุยเรื่องนี้ หรือถ้าคนในครอบครัวชอบถามเรื่องส่วนตัว ซึ่งเราก็ไม่สะดวกที่จะพูดใช่ไหมคะ ก็บอกไปเลยค่ะว่า ฉันเข้าใจนะว่าพี่เป็นห่วง แต่เรื่องนี้ฉันอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัว หรือถ้ามีใครบางคนขอความช่วยเหลือที่คุณก็ไม่ได้เต็มใจที่จะให้อ่ะ ก็บอกไปเลยค่ะ ตอนนี้ฉันไม่ว่างเลย เอาไว้คราวหน้าได้ไหม ซึ่งการปฏิเสธด้วยความสงบจะทำให้การตั้งขอบเขตดูเป็นเรื่องปกติ และทำให้คนที่ Toxic เนี่ยไม่สามารถใช้ความรู้สึกผิดมาเล่นงานคุณได้ค่ะ ขั้นตอนที่สามคือสม่ำเสมอและไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น คือคนที่เป็นคน Toxic เนี่ยมักจะลองทดสอบขอบเขตของคุณค่ะ คือถ้าคุณเคยปฏิเสธเขาไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย แต่พอเขามาขออีกครั้ง คุณกลับยอมเขา นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังบอกเขาเป็นนัยๆว่าขอบเขตที่ฉันบอกไปมันไม่จริงหรอกนะ ดังนั้นการตั้งขอบเขตเนี่ยต้องอาศัยความสม่ำเสมอค่ะ คือถ้าคุณปฏิเสธไปแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปก็ต้องปฏิเสธเหมือนเดิม เพื่อให้พวกเขารู้ว่าคุณจริงจังกับเรื่องนี้ ขั้นตอนที่สี่คือมีแผนสำรองในการเดินออกมา คือในบางครั้งเนี่ยการตั้งขอบเขตด้วยคำพูดเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนเหล่านี้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคน Toxic ได้ ลองคิดแผนสำรองไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ เช่น ถ้าคุณรู้ว่าจะต้องเจอกับเขาในงานเลี้ยงเนี่ย ลองเตรียมประโยคที่จะใช้เดินออกมาเมื่อ คุณรู้สึกว่าอึดอัด เช่น ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ หรือพอดีเพื่อนกำลังรออยู่เลย เข้าใจนะคะว่าการตั้งขอบเขตเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากในช่วงแรกๆนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะพบว่ามันเป็นการให้ของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับตัวเองเลยนะคะ และจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไปด้วยค่ะวิธีที่สามที่จะรับมือกับคน Toxic ก็คือการเลือกการตอบสนองอย่างมีสติค่ะ หลังจากที่เราสามารถที่จะรู้เท่าทันและตั้งขอบเขตได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อมาก็คือการเลือกการตอบสนองค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พูดถึงการโต้ตอบนะคะ ที่เป็นการกระทำอย่างหุนหันหรือพลันแล่น คือเราจะพูดถึงการตอบสนองที่เป็นการกระทำอย่างมีสติและคิดไตร่ตรองมาแล้วค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะเวลาที่มีใครมาพูดจาไม่ดีใส่เราเนี่ย สมองเราจะสั่งให้เราโต้ตอบทันทีใช่ไหมคะ เหมือนกับการที่เราเอามือไปแตะกระทะร้อนๆ แล้วก็รีบชักมือออกมาทันทีเลย นี่คือการโต้ตอบค่ะ ซึ่งเป็นการกระทำโดยสัญชาตญาณ แต่ในกรณีนี้เราสามารถควบคุมการกระทำของเราได้ค่ะ คือคน Toxic เนี่ยมักจะชอบโต้ตอบด้วยอารมณ์ค่ะ พวกเขามักจะปล่อยคำพูดแย่ๆออกมา ก็เพื่อที่จะให้ให้เราเนี่ยรู้สึกเสียใจหรือว่าโมโห แต่เมื่อเราแสดงออก แสดงออกด้วยอาการเหล่านั้นออกมาเนี่ย พวกเขาก็จะรู้สึกได้ว่า เออ ตัวเองมีอำนาจ แล้วก็ได้เติมพลังงานลบให้กับตัวเองแล้ว ดังนั้นการที่เราไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์เท่ากับว่าเรากำลังตัดแหล่งพลังงานของพวกเขาอยู่ ซึ่งเทคนิคการเลือกตอบสนองอย่างมีสติเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ เทคนิคนะคะ ที่จะมาบอกวันนี้ก็คือเทคนิคแรกก็คือในการใช้กฎหยุดแล้วคิดค่ะ ก่อนที่คุณจะพูดหรือว่าทำอะไรออกไปเนี่ยลองหยุดนิ่งๆสักครู่นะคะ อาจจะแค่หายใจเข้าลึกๆหรือนับ หนึ่งถึงสาม ในใจ ซึ่งการหยุดเพียงเสี้ยววินาทีเนี้ยจะช่วยให้สมองของคุณเนี่ยมีเวลาประมวลผล และคุณก็จะสามารถเลือกได้ว่าควรจะตอบสนองอย่างไรดี ไม่ใช่แค่โต้ตอบไปตามอารมณ์ เทคนิคที่สองคือใช้หลักการก้อนหินสีเทาค่ะ ซึ่งหลักการนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการทำตัวเองให้เป็นเหมือนก้อนหินสีเทาที่น่าเบื่อและไม่น่าสนใจ วิธีนี้น่ะจะใช้ได้ดีกับคนที่ชอบดราม่า หรือพยายามชวนคุณคุยเรื่องซุบซิบนินทา ลองตอบกลับด้วยคำพูดสั้นๆ หรือตอบแบบกลางๆ โดยไม่ใส่อารมณ์ลงไปเลยนะคะ เช่น ถ้าเขาพูดว่าเมื่อวานนี้เห็นฟ้าไปเที่ยวกับคนอื่นมา คุณก็แค่ตอบว่า อ๋อเหรอ และถ้าเขาพูดต่อว่า ใช่ ดูสิ เขาเป็นคนแบบนี้จริงๆด้วย คุณก็แค่ตอบสั้นๆไปเลยค่ะว่า อืม แบบเหมือนไม่มีอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งการตอบกลับแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะชวนคุณร่วมดราม่าได้ และในที่สุดเขาก็จะเลิกพยายามที่จะ คุยกับคุณในเรื่องนั้นๆไปเอง เทคนิคที่สามคือ เบี่ยงเบนบทสนทนา คือแทนที่จะเข้าไปในโลกของเขา ลองเบี่ยงเบนบทสนทนากลับมาในโลกที่เป็นกลางและเป็นบวกดูสิคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเขาพูดว่าเจ้านายเราเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยเนาะ คุณก็แค่ตอบไปเลยค่ะว่า อืม ว่าแต่เรื่องงานที่ต้องส่งวันนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้คุณสามารถควบคุมทิศทางของบทสนทนาได้ และก็จะช่วยให้คุณไม่สามารถจมอยู่กับพลังงานลบของเขา และเทคนิคที่สี่ก็คือการตอบสนองด้วยความเมตตา ซึ่งในบางครั้งเนี่ยคน Toxic เนี่ยอาจจะเจ็บปวดจากข้างใน การตอบสนองด้วยความเมตตาอาจจะช่วยเขาได้ค่ะ แต่ต้องไม่ใช่การยอมให้เขาทำร้ายคุณนะ เช่น ถ้าเขาโวยวายใส่คุณ อาจจะตอบกลับด้วยความเข้าใจแบบสั้นๆว่า ฉันเข้าใจนะว่าคุณกำลังหงุดหงิด แล้วค่อยๆเดินออกไป ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้คุณดูเข้มแข็งและไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ซึ่งจะทำให้เขาไม่มีข้ออ้างที่จะทำร้ายคุณอีกต่อไป ในการเลือกการตอบสนองอย่างมีสตินี้จะช่วยให้คุณเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง และจะช่วยปกป้องหัวใจของคุณให้ปลอดภัยจากคน Toxic ได้ ข้อที่สี่ในการปกป้องตัวเองจากคน Toxic นะคะ ก็คือการเสริมพลังบวกให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คือหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการรับมือกับคน Toxic ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเสริมพลังบวกให้ตัวเอง ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราต้องเจอคน Toxic เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าพลังงานในตัวเราจะถูกสูบออกไปทีละน้อยๆ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันถูกสูบออกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการเติมกลับเลย สุดท้ายแล้วเราก็จะหมดแรงและกลายเป็นคนที่อ่อนแอต่อพลังงานลบจากคนอื่นได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการเสริมพลังบวกก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ในใจให้เต็มอยู่เสมอค่ะ เพื่อให้เรามีพลังงานสำรองไว้สำหรับการรับมือกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก และไม่ปล่อยให้พลังงานลบจากคนอื่นเข้ามากัดกินเราได้ แล้วทำไมเราถึงต้องเติมพลังให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา คือมันไม่ใช่เรื่องของการหนีปัญหาหรือการสร้างโลกในอุดมคติเลยนะคะ แต่เป็นการปกป้องจิตใจของเราอย่างเป็นรูปธรรม เพราะเมื่อจิตใจของเราแข็งแรง เราก็จะสามารถมองเห็นเรื่องราวต่างๆได้อย่างมีสติมากขึ้น และไม่ว่าคน Toxic จะพูดอะไร เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ โดยที่ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับมันมากนัก ลองนึกถึงวันที่คุณได้ทำในสิ่งที่รัก ได้อยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุข หรือได้ทำความดีเล็กๆน้อยๆสิคะ คือในวันนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังงานเต็มเปี่ยมอยู่ในตัว พลังงานแบบนี้ล่ะค่ะที่เราต้องสร้างและสะสมไว้ให้มากที่สุด เพื่อให้เป็นเกราะป้องกันของใจเราเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการเสริมพลังบวกให้ตัวเองในแต่ละวันกันนะคะ ซึ่งการเสริมพลังบวกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ แต่เป็นการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูจิตใจและเติมพลังให้คุณได้ วิธีแรกก็คือสร้างพิธีกรรมล้างพิษค่ะ คือหลังจากที่คุณต้องเจอกับคน Toxic ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ลองสร้างพิธีกรรมเล็กๆเพื่อล้างพลังงานลบนั้นออกไปสิคะ อาจจะเป็นการลุกจากโต๊ะทำงานไปล้างมือด้วยความตั้งใจ เดินไปชงกาแฟ หรือแค่หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง พร้อมกับจินตนาการว่าคุณกำลังปล่อยพลังงานลบออกไป การทำแบบนี้จะช่วยให้จิตใจของคุณได้รีเซ็ต และก็ไม่จมอยู่กับเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น วิธีที่สองก็คือการเลือกผู้คนที่ทำให้คุณมีพลัง คือโลกของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายแบบใช่ไหมคะ การอยู่ท่ามกลางคนที่ให้พลังงานบวกนั้นมันสำคัญมากเลยนะคะ ลองใช้เวลาอยู่กับเพื่อนที่พร้อมจะรับฟังคุณ ครอบครัวที่เข้าใจ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย คือการได้คุยกับคนที่จริงใจจะช่วยให้คุณรู้สึกมีคุณค่าแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานที่เสียไปกลับคืนมา วิธีต่อไปก็คือการเลือกเนื้อหาที่บำรุงจิตใจ คือสิ่งที่เราเสพจากสื่อต่างๆ ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็ดี มันก็จะส่งผลต่อจิตใจของเราโดยตรงนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย คือลองเปลี่ยนจากการดูข่าวที่ทำให้หดหู่ หรืออ่านโพสต์ที่เต็มไปด้วยดราม่า มาเป็นการอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังเพลงที่ทำให้สบายใจ หรือฟังพอดแคสต์ที่ให้พลังงานบวก และช่วยพัฒนาตัวเองแทนค่ะวิธีสุดท้ายก็คือการทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารจานโปรด การปลูกต้นไม้ การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การวาดรูป หรือการใช้เวลาอยู่กับงานอดิเรกที่รัก การได้ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย จะช่วยสร้างพลังงานบวกจากภายในออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ คือการดูแลตัวเองในแต่ละวันเนี่ยด้วยการเสริมพลังบวกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีแบตเตอรี่ในใจที่เต็มอยู่เสมอ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากได้อย่างมั่นใจ แล้วก็แข็งแกร่งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในการรับมือกับคน Toxic นะคะ ก็คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลย แต่ก็เป็นขั้นตอนที่ทรงพลังที่สุดด้วย ซึ่งขั้นตอนนี้มันไม่ใช่ทางเลือกแรกนะคะที่จะทำ แต่มันเหมือนด่านสุดท้ายที่เราจำเป็นจะต้องเลือก เมื่อเราได้ลองทำทุกวิธีทางที่เราได้คุยกันไปแล้ว และพบว่าความสัมพันธ์นั้นยังคงทำร้ายเราอยู่ ลองนึกภาพแบบนี้ดูนะคะ ถ้าคุณมีบาดแผลที่กำลังมีเลือดไหลไม่หยุดเลย การดูแลตัวเองด้วยการทำแผลแล้วก็เปลี่ยนผ้าพันแผลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ถ้าแผลนั้นมันเกิดจากมีดที่ยังคงเสียบคาอยู่ การเลือกที่จะดึงมีดออกต่างหากคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด เพื่อไม่ให้ร่างกายของคุณเนี่ยต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ คือความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษเนี่ยมันก็เหมือนกันกับตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ คือบางครั้งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานที่ถูกดูดไป แต่มันคือการทำร้ายจิตใจของเราอย่างต่อเนื่อง และในบางสถานการณ์เนี่ย การเดินออกมาต่างหากคือการตัดสินใจที่กล้าหาญที่สุดที่คุณสามารถที่จะทำได้ การตัดสินใจปล่อยวางแล้วก็ตัดขาดเนี่ยไม่ได้มาจากความโกรธหรือว่าความเกลียดชังอะไรนะคะ แต่มันมาจากการที่เราเลือกที่จะรักตัวเองก่อน เพราะการที่เราตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเราเนี่ย คือการบอกตัวเองว่าฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ และนี่คือแนวทางที่จะช่วยให้คุณกล้าที่จะปล่อยวางและตัดขาดได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นที่หนึ่งก็คือประเมินความสัมพันธ์อย่างตรงไปตรงมา คือก่อนที่เราจะตัดสินใจเดินออกมาเนี่ย ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อประเมินความสัมพันธ์นั้นอย่างจริงจังดูนะคะ ลองถามตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้ฉันมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้เป็นแบบให้แต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาไหม คือการตอบคำถามแบบนี้อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันง่ายขึ้น ขั้นตอนที่สองคือเริ่มต้นด้วยการปล่อยวางทีละน้อย คือในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ลงได้ทันทีเนี่ย เช่น เอ่อ คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ก็ลองใช้เทคนิคการปล่อยวางทีละน้อยดูค่ะ อาจจะเริ่มต้นจากการจำกัดเวลาที่คุณจะอยู่กับเขา หรือลดปริมาณการสื่อสารที่ไม่จำเป็นลง หากคุณเคยคุยกับเขาเป็นประจำ ก็ลองเปลี่ยนเป็นการคุยกันแค่วันละครั้ง หรือถ้าเขาชอบโทรหา ก็ลองให้เหตุผลว่าคุณกำลังยุ่งอยู่ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณค่อยๆถอยห่างออกมาโดยที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งที่รุนแรง ขั้นตอนที่สาม การเดินออกมาด้วยความชัดเจน คือถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะต้องตัดขาดอย่างเด็ดขาด ให้ทำด้วยความชัดเจนแล้วก็นุ่มนวลค่ะ การเดินออกมาอย่างสงบ จะทำให้คุณดูมีสติแล้วก็ไม่ถูกดึงเข้าไปในดราม่าอีกครั้ง ลองใช้ประโยคที่ชัดเจนแล้วก็สั้นๆ เช่น ฉันคิดว่าเราควรที่จะลดการติดต่อลงนะ หรือฉันคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้แล้ว ขอให้เราจบความสัมพันธ์นี้ไว้แค่นี้ การพูดอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น จะทำให้การตัดสินใจของคุณดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่มีช่องว่างให้เขาได้กลับเข้ามาอีก และขั้นตอนที่สี่คือ เคารพการตัดสินใจของตัวเอง คือหลังจากที่คุณเดินออกมาแล้ว อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกผิด หรือคิดถึงความสัมพันธ์นั้น ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ ให้คุณเตือนตัวเองว่า คุณได้ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และคุณได้เลือกที่จะดูแลตัวเองอย่างแท้จริง การที่เรากล้าที่จะปล่อยวางและตัดขาดไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่คือการเลือกที่จะเป็นผู้ชนะในเกมของชีวิตเราต่างหาก และการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเนี่ย มันก็จะช่วยปลดปล่อยคุณให้มีอิสระแล้วก็มีพลังงานที่จะไปพบกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเติมเต็มชีวิตคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ในวันนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคน Toxic เนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนก็เคยเจอมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยมันก็มีอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ บางคนก็เจอทุกวันเลย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการพยายามทำความเข้าใจพวกเขา ก็คือการหาวิธีที่จะรับมือแล้วก็ปกป้องตัวเองให้ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว การเลือกที่จะไม่เอาเรื่องลบๆมาใส่ใจ การสร้างขอบเขตให้ชัดเจน แล้วก็กล้าที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันทำร้ายเรา มันก็คือการที่เราได้เลือกที่จะรักและดูแลตัวเองอย่างจริงจังค่ะ เคยคิดไหมคะว่าทำไมการที่เราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยมันถึงเจ็บปวดนัก มันไม่ใช่แค่เพราะคำพูดหรือว่าการกระทำของคนอื่นหรอกนะคะ แต่มันก็คือการที่เรายอมให้พลังงานลบเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในใจของเราต่างหาก เหมือนที่เราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ แล้วปล่อยให้พายุเข้ามาพัดข้าวของจนกระจัดกระจายไปหมดเลย แต่ตอนนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านในใจของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณมีกุญแจที่จะปิดประตูเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ และคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาทำร้ายความสงบสุขในใจของคุณได้ ทีนี้ลองมองย้อนกลับไปดูสิคะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องทนกับอะไรบ้าง ต้องทนฟังคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ต้องแบกรับอารมณ์ที่แปรปรวนของคนอื่น หรือต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คุณอาจจะคิดว่าความอดทนเหล่านั้นมันเป็นความแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้ว ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการกล้าที่จะหยุดและบอกตัวเองว่าพอแล้ว การตัดสินใจที่จะไม่เก็บเรื่องลบๆมาใส่ใจ มันไม่ใช่เรื่องของการไม่สนใจคนอื่นนะคะ แต่มันคือการที่เราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นจะทำได้ แต่เราสามารถควบคุมได้ว่าจะไม่ให้มันเข้ามาทำร้ายเรา ในการตั้งขอบเขตมันก็เหมือนกับการที่เราได้ลุกขึ้นมายืนตรงๆ แล้วบอกกับโลกใบนี้ว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน และฉันคู่ควรกับการได้รับความเคารพ มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากในช่วงแรกๆ เพราะเราถูกสอนให้เป็นคนใจดี แล้วก็ยอมคนอื่นมาตลอดใช่ไหมคะ แต่ความใจดีที่แท้จริงคือการที่เราต้องใจดีกับตัวเองให้ได้มากที่สุด และสุดท้าย การกล้าที่จะปล่อยวางไม่ว่าจะด้วยการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น หรือแค่ปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในใจ มันก็เหมือนกับการที่คุณได้มอบของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับตัวเองค่ะ นั่นก็คืออิสรภาพในใจที่จะทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ได้ใช้พลังงานทั้งหมดที่มีไปกับสิ่งที่คุณรักและคนที่รักคุณจริงๆ ขอให้จำไว้เสมอนะคะว่า คุณมีอำนาจที่จะควบคุมความสุขและความสงบในใจของตัวคุณเอง คุณแข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ และคุณคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ผู้บรรยายหวังว่าทุกคนกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ